สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ เกี่ยวกับตัวฟังก์ชัน Indicator ตัวใหม่ที่เราชื่อว่า Volume Accumulate นะครับ ว่าฟังก์ชันเนี่ยมันสามารถที่จะนับไพ่ทุกใบบนโต๊ะ เอ้ย ไม่ใช่ ทำหน้าที่สามารถนับ transaction นะครับ การเคาะขวา การเคาะซ้ายสะสมของหุ้นแต่ละตัว ว่าพวกเขาหรือคู่แข่งของคุณ มีการเคาะซ้ายเคาะขวาสะสมในหุ้นแต่ละตัวเป็นอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น สมมุติผมยกตัวอย่างหุ้นสักตัวหนึ่งนะ เป็นหุ้นตัวนี้นะ ด้านขวาด้านซ้ายมุมบนซ้ายเนี่ยเมื่อผมกดเข้าไปในส่วนของ ticker ไหลตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันโชว์ 10โมง4นาที ตรงนี้เรา refresh นิดนึงโดยการเอาเมาส์กดปุ่มที่โชว์ ticker chart แล้วกดกลับมาที่ show time โอเค กดอีกครั้งหนึ่งให้มันเห็นราคา ATC โอเค ตอนนี้จะเห็นว่าด้านซ้ายมือนี้นะ 1 transaction ก็คือ4โมง36นาที 9 วินาที 168 millisecond มีราคาและ volume ของการ ATC อยู่เท่าไหร่ ส่วนด้านล่างนี้ที่ผมเมาส์จิ้มอยู่ตรงนี้ ก็คือ4โมง29 นาที 41 วินาที 869 millisecond มีใครไม่รู้เคาะขวา buy มาที่ราคา 35 บาทจำนวน 800 หุ้น ส่วนตรงนี้นะครับ4โมง29 นาที 41 วิ 137 millisecond ใครไม่รู้เคาะ sell เคาะก็คือเคาะซ้ายเลยขายที่ราคา First Bid เลยก็คือ 34.75 1,100 หุ้นนะครับ สิ่งที่ผมจะสื่อสารคืออะไร ผมจะสื่อสารคือว่าต่อไปนี้นะครับทุก transaction ที่เกิดขึ้นนะครับ เราสามารถที่จะใช้ robot นะครับ ซึ่งออกมาในฟังก์ชันของ Volume Accumulate ในการที่จะ sum รวมกันนะครับว่าแต่ละออเดอร์นะครับ มีการสะสมการเคาะขวาเคาะซ้ายอย่างไร เนื่องจากว่าเรามี Big Data ที่ทำให้คุณสามารถวิเคราะห์ได้ ดู transaction แต่ละอันของคนทั้งประเทศย้อนหลังได้เป็นแสน transaction เลย ของหุ้นแต่ละตัวเลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะน่าจะเกิดประโยชน์ในมุมของคนที่ชอบดู Bid Offer Ticker ไหลนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูว่าเราดึงฟังก์ชันนี้มาใช้งานได้อย่างไร กลับมาที่โปรแกรม Smart Stream นะครับเครื่องมือ Smart Stream เนี่ยเมื่อกดที่มาหน้าสต็อกนะครับ เมนูสต็อกตรงนี้ ผมยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า ผมอาจจะเลือกหุ้นสักตัวหนึ่ง เช่นหุ้น PTT แล้วกัน ผมก็พิมพ์เข้าไป PTT ตรงนี้ เปิด PTT ใครยังใช้หน้านี้ไม่เป็นนะครับ คุณสามารถกดคลิกที่ YouTube ที่ผมเมาส์จิ้มอยู่นี้ ก็จะมี YouTube ที่ผมสอนการใช้งานอยู่นะครับ ก็ไปดูกันได้ ในโปรแกรม Smart Stream นี้ที่เราเปิดให้ใช้ฟรีเนี่ยนะฮะ เครื่องมือนี้มีฟังก์ชันมากมายหลายอย่างเฝ้าหุ้น Bid Offer อะไรนะครับ ใครยังไม่ลองใช้ลองไปดาวน์โหลดใช้งาน หรือติดต่อโบรกเกอร์ที่ใช้งานนะครับ ก็ทำได้นะครับตอนนี้ผมเปิด PTT แล้ว หลังจากนั้นลองกดปุ่มชาร์ตตรงนี้นะครับชาร์ตผมกดชาร์ตแบบปึ้ง ตอนนี้มันจะมีหน้า Trade Setup แบบนี้นะครับ บนหน้าจอเนี่ยคุณก็จะเห็นว่านี่คือกราฟปตทนะครับ ใน Time Frame Daily เดี๋ยวผมขอคลิกขวา zoom in เข้าไปนิดหนึ่งนะครับปึ๊บเข้าไปให้ โอเค Volume Accumulate ที่ผมบอกไว้นะครับ ก็คือ Windows นี้เลย Windows นี้นะครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะมีบอกว่า Volume Accumulate ก็คือการสะสมการเคาะขวาเคาะซ้าย โดยเราสามารถเลือกตรวจวัดการสะสมการเคาะขวาเคาะซ้ายเป็นลาย ticker ได้โดยการใช้เส้น 2 เส้นนี้ เส้นน้ำเงินกับเส้นสีแดงนะครับ ผมจะลองเอาเมาส์กด double click นะครับ ต้อง double click นะ สมมุติว่าผมอยากจะดูยอดขาขึ้นเนี่ย ตั้งแต่ช่วง low ตรงเนี้ยที่เมาส์จิ้มอยู่ที่เป็น doji ตรงเนี้ย จนถึงยอด high ข้างบนเนี่ย ผมเอาเมาส์ double click ที่เส้นน้ำเงินนะครับปุ๊บ ตอนนำเมาส์ double click เนี่ยมันจะมีจุดไข่ปลาอยู่นะครับ ถ้าสังเกตให้ดี อย่างเงี้ยถึงจะลากได้ ผมเมาส์ double click ปุ๊บแล้วก็ลากออกมา ผมขอลงมาที่แท่ง low ตรงนี้ละกัน doji ตรงนี้ แล้วก็วางเข้าไปปึ้ง แล้วผมก็อาจจะ double click เส้นแดงด้วยปุ๊บให้เป็นจุดไข่ปลาข้างบนแบบนี้นะครับ แล้วก็ลาก เราก็เลือกเอานะครับ จะลากตรงไหน สมมุติว่าผมลากที่ high รอบนี้ละกัน อยู่นี้ปุ๊บ ระบบก็จะทำการวิเคราะห์นะครับ ในหลายมุมก่อน จริงๆ แล้วก็จะมีมุมของ volume profile ดู volume max ดูค่า VWAP ค่า median ก็ใช้ดูเป็นแนวรับแนวต้านได้ดี แต่รอบนี้ volume accumulate เส้นนี้บ่งบอกอะไรนะครับ เขากำลังจะบอกคุณว่าตั้งแต่วันที่ 6 เดือน 8 ตรงนี้นะครับ จนถึงวันที่ 28 เดือน 9 ข้างบนนี้ ในรอบขาขึ้นรอบนี้เนี่ยนะครับ เส้นสีเขียวข้างล่างนี้นะครับ คือยอด volume ของการเคาะขวาทั้งหมดของทั้งประเทศเลยนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยในวันที่แถวๆ27 นะครับ 27 เนี่ยนะครับ มีการเคาะขวาไปแล้ว 1,109 ล้านหุ้น ส่วนยอดของการเคาะซ้ายก็คือเส้นสีแดง มีการเคาะซ้ายไปแล้ว 950 ล้านหุ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถทำให้เราได้อีกมิติหนึ่ง มุมมองหนึ่งในการที่จะตรวจวัด การเคาะขวาเคาะซ้ายของหุ้นแต่ละตัว เพื่อนำไปใช้ในการประเมินแนวโน้ม ใช้คู่กับ indicator ตัวอื่น หรือใช้คู่กับ Volume Profile ดูต้นทุนเฉลี่ยของคนทั้งประเทศ ดู VWAP ดูอะไรแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ เรามาดูกันนิดนึงสมมุติว่า ถ้าผมเปลี่ยนนะ ผมขอ zoom in เข้าไปเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวก่อนจะ zoom in ผมขอลากก่อน สมมุติว่าผมอะอยากจะดูช่วง sideway เห็นว่าเราตอนเนี้ยมุมเนี้ย ที่ผมเอาเมาส์จิ้มอยู่เนี่ยมันมีการ consolidate หลังจากลงมา แล้วมีการ consolidate รินของขายหรือเปล่านะ ก่อนที่จะลงหนักอย่างเงี้ย เราก็เอาเมาส์ไปจิ้มดู ลากไป ลองดูเฉพาะช่วงนี้แล้วกันนะ แท่งนี้แล้วกัน โอเค เลื่อนแท่งน้ำเงินมานิดนึง เลื่อนเส้นน้ำเงินปลานี้มานิดนึง ปึ๊บนะครับ โอเค ขอ zoom in เข้าไปหน่อย จะได้เห็นภาพได้ชัดนะครับ โอเค สมมุติผมอยากจะดูว่าในช่วงเวลาที่มันเริ่ม sideway โซนบนว่าเขารินของกันหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เอาเมาส์มาจิ้มนี้ได้ แบบเนี้ยเราก็กำลังวัดอะไร เรากำลังวัดช่วงวันเหล่านี้แหละ นะครับ ว่าตั้งแต่วันที่ 6 เดือน 10 นะครับ จนถึงปัจจุบันนี้จนถึงเส้นสีแดงนี้เนี่ย นะครับ การเคาะขวาเคาะซ้ายสะสม ในโซนเนี้ย ทั้งประเทศมีการเคาะขวาเคาะซ้ายสะสมกันอย่างไร แบบนี้ค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับ ว่าในโซนนี้เนี่ย มีการเคาะซ้ายมากกว่าเคาะขวา นะเคาะซ้ายเริ่มตัดขึ้นมาตั้งแต่แท่งนี้แล้วแหละนะครับ มีการเคาะซ้ายมากกว่าเคาะขวา เคาะซ้ายสะสมกันอยู่ที่ 230 ล้านหุ้นนะครับ ตั้งแต่วันที่ 6 เดือน 10 จนถึงวันที่ 20 เดือน 10 นะ ส่วนการ เคาะขวาสะสมอยู่ที่ 191 ล้านหุ้นนะครับ ก็จะทำให้เรานำไปวิเคราะห์ต่อเพิ่มเติม ใช้คู่กับ VWAP Volume Max Volume Profile หรือ Indicator ที่คุณชื่นชอบ ก็ทำได้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งที่เราทำเป็น Indicator นับไพ่ Indicator นับ Transaction แล้วกันนะครับ ที่ให้นักทุนได้ลองใช้งาน หรือบางครั้งนะครับเทรดเดอร์อาจจะทำการ ใช้โปรแกรมเราในการวิเคราะห์ หรือ ทำการสแกนหาหุ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า ผมจะลองหาหุ้นที่ sideway อยู่แล้วกัน ใน community นี้ตรงนี้ผมเคยสอนไปแล้วในคลิปอื่นๆนะครับ เราใช้ robot ของ Smart Stream นะครับ มีสูตร community ให้เลือกหลายสูตรเป็นตัวต้นแบบนะ ไม่ใช่ว่าสูตรนี้ผมจะทำเงินนะ เป็น guideline ให้คุณเอาไปปรับปรุงได้ว่าเราตั้งค่าอะไร สมมุติผมจะหา หุ้นที่ราคาแกว่ง sideway ในกรอบมา 5 วันแล้ว ผมก็กดโหลดตัวนี้เลย กดโอเค หลังจากนั้นผมก็ไปเลือก All Symbol เช็คหุ้นทั้งตลาดเลยแล้วกัน เราก็มีการตั้งค่าต่างๆว่าเฮ้ย setting อะไรนะ ที่มันสามารถไปจับว่าหุ้นมัน sideway ในกรอบ 5 วันที่ผ่านมานะครับ คุณก็ไปปรับปรุงค่าได้นะ ไม่จำเป็นต้องใช้ค่าที่ผม setting เอาไว้ ผมอาจจะมาและ logic เพิ่มว่าเฮ้ย เอา sideway ไม่พอนะ ขอเป็น หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเยอะๆหน่อย เอาสัก100 ล้านละกัน หน่วย 10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้าน แล้วก็minimum 100 ล้าน แต่ก็ไม่เกินสักหมื่นล้านแล้วกันนะ หน่วย 10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน เป็น daily volume daily value พูดผิด value เพราะนี่เราเลือกเป็น value ไม่ใช่ volume โอเค เดี๋ยวเราไปค้นหากันหน่อยว่ามีหุ้นตัวไหน กดสแกน วันนี้ตลาดปิดอยู่กดสแกน ถ้าตลาดเปิดเทคโนโลยีของเราเฝ้า real time เป็น monitoring วันนี้ตลาดปิดใช้สแกน ปุ๊บ ดู อ้าว มี Advance ขึ้นมา เราสามารถเอาเมาส์มาจิ้มที่ Advance ตรงนี้ กดเปิดชาร์ต อ้าว เมื่อกี้มีหุ้นตัวใหม่ มาพอดีเป็น AP เดี๋ยวผมขออีกทีหนึ่ง นะครับ โอเค Advance ตอนนี้ หน้า Trade Setup ตรงนี้มันจะถูก setup ไว้ให้เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถดูได้อย่างเนี้ยตอนนี้หุ้น Advance อยู่นะครับ ผม zoom in เข้าไปนิดหน่อยแล้วกันนะ เราก็สามารถดูได้ว่าโอเค เราก็เลือกเลย ว่าเราอยากจะวิเคราะห์มุมไหน ถ้าเราอยากจะวิเคราะห์มุม volume profile ก็ลากเส้น อยากจะวิเคราะห์มุม Volume Accumulate การสะสมการเคาะซ้ายเคาะขวา เราก็ลากเลยว่า เราอยากจะวิเคราะห์เจ้าหุ้นตัวนี้ช่วงเวลาไหน นะครับ จนถึงเวลาไหนนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ อย่างนี้ก็เห็นว่าแนวโน้มขาขึ้นเนี่ย โอ้การสะสมการเคาะขวาเนี่ยของคนทั้งประเทศเนี่ยเริ่มฉีกมาตั้งแต่วันที่ 20 เดือน 7 แล้วนะครับ แล้วก็ฉีกหนักมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงยอดเลย จนถึง TD นับ 13 อ่ะนะฮะ TD เขาดาวนับ 13 อ่ะนะครับผม คราวนี้ถ้าเราอยากจะดูช่วง sideway ก็สามารถเข้าไปวิเคราะห์ได้ว่าเฮ้ยช่วง sideway ตอนนี้ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับ หุ้นตัวนี้ มีพฤติกรรมราคาเป็นอย่างไรนะครับ ก็เห็นว่าในช่วง sideway ในกรอบเนี้ย ตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงวันที่ 9วันที่ 8 เดือน 9 แล้วกัน จนถึงประมาณวันที่ 6 วันที่ 7 เดือน 10 เนี่ย ก็แม้เด้งขึ้นไป แต่ก็ยอดสะสมการเคาะซ้ายขายเนี่ยก็เยอะกว่านะครับผม หรือจะเลื่อนไปตอนที่มันกระโดดเปิด gap ไหม โอเค ตอนกระโดดเปิด gap แบบนี้zoom in เข้าไปหน่อย ก็ค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับ ว่ามีการเคาะซ้ายสะสมก่อนที่มันจะลงเนี่ย ก่อนที่จะ TD จะนับหนึ่งเนี่ย ก็พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง นวัตกรรมตรงนี้เราเปิดให้ใช้งานนะครับ ให้ใช้งานฟรีได้ผ่านตัวโปรแกรม Smart Stream แค่คุณมาใช้งานตัว MT5 เทรดหุ้นทั้งตลาด เฝ้าหุ้นทั้งตลาดนะครับ ก็ใช้งานได้ดี แล้วยิ่งใช้งานคู่กับ TD Sequential นะครับ แล้วก็ใช้งานคู่กับ Volume Profile หา VWAP ต้นทุนของคนทั้งประเทศได้ด้วย ก็จะยิ่งทำให้การเทรดของคุณมีมิติมากขึ้น วางกลยุทธ์ได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็อิสระเลย ลากตามที่เราต้องการเลยว่าเราต้องการแบบไหนนะครับ หรือไปหาจุดมุมโมเมนต์ที่เราคิดว่า มันน่าที่จะ เหมาะกับสไตล์กลยุทธ์ของเรา เราก็ทำได้นะครับ อย่างอันนี้ก็หาดูดิว่าตั้งแต่แท่งนี้จนถึงแท่งด้านนี้วันที่ 29 เดือน 10 เนี่ย การสะสมการเคาะ buy เคาะ sell เป็นยังไง ก็แล้วแต่เราจะดีไซน์กลยุทธ์นะครับ ก็คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
สนใจสอบถามเพิ่มเติม สแกน QR Code ได้เลยค่ะ